สวัสดีค่ะ ช่อง Lanin Cha4289 ยินดีต้อนรับทุกท่านด้วยความบริสุทธิ์ใจและปรารถนาดีค่ะ ส่วนท่านใดที่เข้ามา ในช่องนี้ จะด้วยเจตนาใดก็ตาม หมอขอพึ่งอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยขอให้เจตนานั้นของคุณย้อนกลับไปหาคุณ ร้อยเท่าพันทวีนะคะ พบกับการดูดวงความรัก 12 ราศีของเดือนมิถุนายน 2563 ไพ่ชุดนี้เป็นไพ่ความรักของคนโสดราศีพฤษภค่ะ ไพ่กุมเกณฑ์ชะตาใบแรกของชาวราศีพฤษภนั่นก็คือ 9 ดาบ ดูเหมือนคนกลุ้มใจ ไม่ค่อยสบายใจนะคะ ภาวะอารมณ์บอกชัดเจนเลยค่ะ กุมหัวขนาดนี้ อารมณ์ที่จะเริ่มต้นความรักใหม่นั้นน่ะ ไม่ได้มีทั้ง 100% เท่าไหร่หรอก ยัง คิดถึงหรือเคลียร์ปัญหาเก่ายังไม่ได้เลย มันมีปัญหาหลายอย่างที่คุณต้องเคลียร์ต้องจัดการออกไปจากใจให้ได้ แล้วเหมือนฟ้าเล่นตลกนะคะ ขณะที่คุณก็นั่งกุมหัวนึกถึงสิ่งที่ผ่านๆมาปัญหาที่มันยังต้องเคลียร์อาจจะมีใครบางคนเข้ามาวุ่นวายกับชีวิตคุณทำให้คุณไม่ค่อยสงบสุขสักเท่าไหร่ เพราะไพ่ของการงอนง้อขอคืนดีไพ่ตามทวงถามอะไรบางแบบนี้มันเกิดขึ้น บางคนอาจจะทวงถามขอคืนดี บางคนอาจจะทวงถามเรื่องเงินเรื่องทองเพราะไพ่ขึ้น5เหรียญนะเนาะก็อ่านตามหน้าไพ่แบบกำปั้นทุบดินไปเลย มันส่งผลให้ชาวราศีพฤษภเนี่ย ค่อนข้างกุ้ม แล้วก็ จิตใจไม่ได้อยากรับใครเข้ามาสักเท่าไหร่หรอก แต่เหมือนฟ้าเล่นกลนะคะ ตำแหน่งความรักใหม่ขึ้น The Hierophant เข้ามาสถิตเลย ถามว่าความรักครั้งนี้อาจจะเป็นความรักทางไกลก็ได้นะคะ เพราะไพ่ ของ The Hierophant เมื่อเป็นความรักเนี่ย ส่วนใหญ่จะแทบจะไม่มีความรักเลย แต่มันกลับมีไพ่แทรกอยู่ภายใต้ตรงนี้นั่นแสดงว่าความรักใหม่ครั้งนี้อาจจะเป็นความรักทางไกล หรือเป็นความรักที่วัยห่างกันก็ได้ ถามว่าในความรู้สึกของเขาเนี่ย The Hierophant เป็นคนที่มีเหตุผลนะคะ จิตใจดี แล้วก็ ใจบุญสุนทานตาม character ของไพ่พระสังฆราชค่ะ อาจจะชอบสอน ชอบสั่ง ชอบ ให้คำปรึกษาอะไรพวกนี้ แล้วในใจของเขาเต็มไปด้วยความเมตตานะคะ เต็มไปด้วยความรัก คนคนนี้เนี่ย จิตใจเบื้องลึกถ้ารักใครแล้วรักจริงค่ะ แล้วเป็นคนที่เขาเรียกว่ารู้อยู่รู้กินรู้ใช้นะ ไพ่เด็กถือเหรียญขึ้นซ่อนอยู่ในหัวใจเขาอะ มันบอกเลยว่า ถ้าใคร ได้เริ่มต้นกับเขา เขาจะดูแลชีวิตของคนคนนั้นเต็มที่ ให้ความรักแล้วก็อยากจะไปเริ่มต้นชีวิตด้วยอย่างชัดเจนและค่อนข้างจะทนุถนอมความรัก บางที เด็กถือเหรียญมาเจอกับ The Hierophant อาจจะเป็น character อีกตัวหนึ่งนั่นก็คืออาจจะเป็นคนขี้เหนียว ขี้งกอะไรพวกนี้ไม่ค่อยจับจ่ายใช้สอยฟุ่มเฟือยอะไรมากมาย สถานการณ์ความรักของคู่นี้ถ้าหากคบค้าสมาคมกันนะคะ คนหนึ่งยังสงวนท่าทีไม่เปิดเผยสักเท่าไหร่ ชัดเจนล่ะค่ะ ก็คือชาวราศีพฤษภแหละ ก็กุมหัวซะขนาดนี้จะเปิดใจอะไรมากมายได้ก็ยังเคลียร์ปัญหาเก่าไม่จบเลย อีกคนนึงขึ้น7ไม้เท้า สถานการณ์7ไม้เท้าเกิดขึ้น คนหนึ่งอาจจะดูนิ่งๆไม่ตอบรับ เฝ้าดู แต่ก็จะปฏิเสธเลยไหมสี่เหรียญเนี่ยนิ่งๆเฉยๆแต่ไม่ได้ปฏิเสธหรือผลักไสออกนะคะแค่ดู ท่าที อีกคนนึงก็พยายามจะแสดงความชัดเจนให้เห็นความจริงจังจริงใจบางทีก็จู่โจม ไม่น่าเชื่อว่า The Hierophant เวลาจีบใครจะจู่โจมจีบได้ขนาดนี้ แสดงความจริงใจแสดงความมั่นคงให้เห็นอย่างชัดเจนเลยว่าอดีตที่ผ่านมาเธอเจออะไรไม่ทราบ แต่กับฉันฉันจะจริงจังกับเธอนะ ฉันจะจริงใจกับเธอ มันทำให้มีการเปิดใจกันเกิดขึ้นค่ะสามไม้เท้ามาสถิตเลย นั่นแสดงว่า เมื่อเจอการบุกจีบอย่างไม่ลดลาวาศอก การเปิดใจของชาวราศีพฤษภจะเกิดขึ้น จะมีการพูดคุยกันมากยิ่งขึ้น แลกเปลี่ยนมุมมองกันมากยิ่งขึ้น จะศึกษาเรียนรู้และดูใจกันไป ทำให้ความสัมพันธ์ของคู่นี้เป็นไปในทิศทางที่ค่อนข้างดีนะคะ มีความมั่นคง มีความจริงใจให้กัน The Justice เนี่ย เมื่อเป็นไพ่ความรักเนี่ย จะรักด้วยความ เข้าอกเข้าใจ ไม่ใช่เอาแต่ด้าน พิศวาสขาดใจเอามาตัดสินอย่างเดียว ทุกอย่างต้องเป็นไปตามครรลองของความเป็นจริง ใช้หลักเหตุและผลสอดคล้องไปพร้อมกันกับความรัก ความรักครั้งนี้สำหรับชาวราศีพฤษภแม้นคุณจะยังไม่พร้อม แต่คนคนนี้ถือว่า เข้ามา ในช่วงเวลา ที่คุณกำลังต้องการกำลังใจค่ะ ถือว่าเป็นความรักที่ดีนะคะ ใช้ได้เลยล่ะ เป็นคนมีศีลธรรม เป็นคนที่เมื่อรักแล้วรักจริงจริงๆ ถ้าคุณจะเปิดโอกาสแล้วก็เปิดใจที่จะเรียนรู้ศึกษาคนคนนี้ ก็ไม่น่าจะเสียเที่ยวนะ ลองพิจารณาดูนะคะ ถือว่าเป็นคนที่คบได้เลยทีเดียว ไม่มีไพ่ของความน่ากลัวอยู่ตรงไหนให้ได้สะเทือนใจสักเท่าไหร่นะ จะมีอย่างเดียวคือการบุกทะลวงจีบของเขาบางทีอาจจะจริงจังมากจนคุณอาจจะตกใจ เท่านั้นล่ะที่เห็น แล้วที่เหลือ คุณจัดการ manage ได้เลยค่ะ คนคนนี้มีเหตุผลมากพอที่จะพูดคุยกันได้ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดการดูดวงก่อนใครๆนะคะสำหรับท่านใดที่ต้องการดูดวงส่วนตัวหมอได้แปะ ID LINE ไว้ใต้คลิปนี้แล้ว การดูดวงส่วนตัวมีค่าใช้จ่ายค่ะ และที่สำคัญกรุณาจองคิวล่วงหน้าด้วยนะคะ หมอจะได้จัดสรรเวลาได้อย่างถูกต้อง เมื่อจองคิวแล้ว รบกวนชำระเงินเลยค่ะ เพื่อเป็นการยืนยันถึงเจตนารมณ์ที่จริงใจของคุณ จะได้ไม่มีการเทคิวกันนะคะ ไม่มีใครเสียโอกาสไม่ว่าตัวหมอเองหรือคนอื่นที่ต้องการ คิวเดียวกับคุณ ฝากไปถึง FC ทาง Facebook กดถูกใจเพจ Lanin Cha4289 ให้หมอนินด้วยนะคะ ถ้าหากคลิปนี้พอมีประโยชน์ กดแชร์ไปถึงคนคนนั้น ให้เขาได้รับรู้รับทราบเหมือนกับเราค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ